นี่นะครับ
จ้างเล่นไปเลย
มันเหมาะ
นี่นะครับ นี่คือผัดอะไรครับ ผัดพริกก่อน
ผัดไทยผัดไทย
ผัดไทยครับ อันนี้เขาเรียกว่า เกียดนะครับ ภาษาเมืองนะครับเกียด
ผัดไทยผัดไทยใส่เขียด
อันนี้คือพ่อครัวนะครับ เดี๋ยวอนาคตจะเปิดร้านอาหารให้นะครับ นี่
จ้างเล่นก็แต่
เอายิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยครับยิ้ม เอาพ่อครัวยิ้มหน่อยครับ
ครัว พ่อครัวพ่อครัว
มันไม่อาดไปเลย
เนี่ยได้จะมาเลยเหรอ มันยอกมันได้หมอหมูแล้วก็ได้พักพอละ
นี่นะครับ อันนี้ออกสื่อนะครับทางไกลนะครับ นี่คือไลฟ์สดนะครับ
ดูใจมาจ้างดู
เราต้องผัดก่อนใช่ไหมครับ ถึงจะเอาผักใส่
เอาผัก
มาดูตรงนี้ต่อนะครับ
เดี๋ยว
นี่วงเดือนนะครับ
ไอ้หนานเวทอีกอ่ะลูกความใหญ่หนานเวทอีก
อันนี้ วงเดือนนะครับ วันนี้วันดีนะครับ วงเดือนมาเลี้ยงหลานนะครับ <laughs>